วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง listening skill ทักษะการฟังนะครับ ทักษะการฟัง เราต้องฟังแล้วตอบให้ได้ มันมีทั่วมีทั้งหมด แปด ข้อใช่ไหมอย่างนี้เดี๋ยวเราเราจะมาเรียนก่อนวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูอ่า listening skill listening skill คือทักษะการฟังแล้วก็ตอบนะครับ ฟังแล้วก็ตอบ เดี๋ยวผมจะใช้ปากกานี้เขียนให้อ่า when ข้อที่หนึ่ง number one when are you leaving when เมื่อไหร่ที่คุณจะออกมา when are you leaving เมื่อไหร่ when คือเมื่อไหร่ เมื่อไหร่คุณจะออกมา ฟังใส่หูเลย leaving คือเมื่อไหร่ที่คุณจะออกมา ถ้า arrive เมื่อไหร่คุณมาถึง ตรงนี้คือ arrive ตรงนี้คือ ท่องให้ได้ arriving เป็นคำนามนะครับ เป็นคำกริยาที่เติม ing arriving when are you leaving when are you arriving เนี่ยเมื่อไหร่คุณจะคุณจะออก เมื่อไหร่คุณจะมาถึงจำ when ไว้ให้ดี เนี่ย when are you leaving จำไว้ leaving คือคือออกมา when are you arriving มาถึงเมื่อไหร่คุณจะมาถึง เข้าใจยังครับ อย่าเข้าหูไว้ when นี่คือเมื่อไหร่ไว้ก่อนเลยตอบเวลาไว้ทันทีเลย กี่โมง o'clock อะไรว่าไป พี เอ็ม เอ เอ็ม พี เอ็ม เอ เอ็ม ต่อไป which color which color which color สีไหน which color should ควร พวกเราควร paint in the room พวกเราควรทาในห้อง สีไหน สีอะไร which color should we paint in the room which color should we paint in the room โอเค What's that มันไม่ movie หนังมันไม่ ถ้า what เฉยๆนี่ คือหนังมัน interesting interesting แปลว่า น่าสนใจ หนังมันไม่น่าสนใจใช่ไหม Isn't that movie interesting that ก็คือตรงนั้นก็กล่าวคือว่าก็คือหนังมันไม่น่าสนใจใช่ไหม เข้าใจไหมครับ คือออกดูมาแล้ว มันไม่น่าสนใจใช่ไหม movie isn't was was แปลว่าหนังน่าสนใจไหม แต่ถ้า wasn't เสียงแข็งขึ้น wasn't wasn't มันไม่น่าสนใจใช่ไหม เป็นการถามพ่วงไป โอเคไหมครับ Mister Martin Mister Martin has been assigned เอาแค่ been assigned ถูกมอบหมาย ถูกมอบหมายงาน the task task เหมือน job เหมือนงาน อันนี้คืองาน ถูกมอบหมายงาน of inspecting the plant ตรวจสอบพืช คำถามตรงนี้มี has พ่วงท้ายแบบนี้ แล้วก็มีคำถามแบบนี้ ใช่ไหม เป็นคำถามพ่วงท้ายแบบ question tag เราก็รู้แค่ว่า ใช่ไหม เป็นคำถามช่วงท้ายนะครับ มันมี has อันนี้ก็คือใช่ อันนี้ใช่หรือไม่ มันต้องมี has มา has กับ has ตรงนี้มันต้องเจอกันแต่มันมี not has not hasn't hasn't he เป็นคำถามเสียงสูง hasn't he ใช่หรือไม่ Mister Martin has been assigned the task of inspecting the plant hasn't he hasn't he ก็คือเขาเขาเป็นผู้ชายเนี่ย hasn't he ใช่หรือไม่ เขาได้มอบหรือไม่ เข้าใจยังครับ เสียงสูงขึ้น Hasn't he? Yeah. Mister Martin has been assigned. Assign คือถูกมอบหมาย Assigned assignment คำนามบางครั้งก็จะมี การได้รับมอบหมาย assignment แต่ตรงนี้มันต้องเข้ากับ tense มันช่องสาม verb ช่อง สาม เข้ากับ tense แปลเป็น passive voice แปลว่าถูกมอบหมาย มาร์ตินถูกมอบหมายงาน ให้ตรวจสอบพืช มันก็อาจจะเกี่ยวกับงานเขาอะใช่หรือไม่นะครับ Who is เขาเรียกว่า whose ตัวย่อ Whose คือใคร using ใครเหรอกำลังใช้ ใครเหรอกำลังใช้ a copy machine เครื่องถ่ายเอกสาร right now ตอนนี้ ใครเหรอกำลังใช้เครื่องถ่ายเอกสารตอนนี้มันไม่ว่างอะถามก่อน Who's using a copy machine right now? Who's using a copy machine right now? Yeah. ต่อไป You hear you hear the news you hear the news news แปลว่าข่าว You hear the news about the merger. Merger ก็คือการควบกิจการ คือการควบการรวบการควบกิจการสองกิจการด้วยกัน มันแบบมันไปไม่ไหวมันต้องมาควบกัน เขาเรียกว่า You hear the news about the merger. Did did แปลว่า คุณได้ยินข่าวเกี่ยวกับการควบกิจการหรือไม่ มันเป็นเรื่องอดีต Did นี่คือหรือไม่ แค่นั้นเอง เอา did ไปใส่ข้างหน้าต้องตอบ yes กับ no did เข้าใจไหมครับ Did you hear the news about the merger about the merger เข้าใจยังครับ Merger ครับ merger คือควบกิจการ ต่อไป what time คือเวลาเท่าไหร่ should ควร เวลาเท่าไหร่ should we expect the vice president president คือประธานบริษัท หรือประธานาธิบดี Vice แปลว่าเป็นรอง อันนี้คือเป็นรอง รองประธาน arrive มาถึง เวลาไหนที่พวกเราคิดว่าท่านรองประธานจะมาถึง พวกเราคาดว่าท่านท่านควรจะมาถึง อะไรอย่างนี้คือคือเดาเวลากัน What time should we expect expect คือเราพวกเราคาดหวัง หวังว่า vice president ท่านรองประธาน รองประธาน อันนี้คือรองประธาน ถ้ารองนายกก็ vice พี เอ็ม Prime Minister รองนายก นายกก็ พี เอ็ม To arrive to arrive to arrive มาถึง เข้าหูเลย to arrive.
อะไร
Yeah. You know you know where the bank is?
เอ่อ
คุณรู้ไหมที่ไหนธนาคารอยู่ไหน You know the bank is ถ้าเป็นคำถามก็ใส่ do เข้าไป Do you know where the bank is? คุณรู้ไหมธนาคารอยู่ที่ไหน คุณรู้ไหมสถานีตำรวจอยู่ที่ไหน คุณรู้ไหมโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน Do you know where the hospital is? Do you know where the police station uh, is? Do you know where the post office is? อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ นี่คือคำถามแปดข้อสวยงามแปดข้อสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังฝรั่งด้วย แล้วเขาจะตอบว่ายังไง เดี๋ยวเราจะดูคำตอบเขาในแต่ละข้อนะครับ เอาอ่านคุณอ่านแปดข้อพร้อมอ่านเลยครับ อ่านเลยคุณอ่าอ่าน read this number one
Where are you live, living?
When when ไม่ใช่ where when เมื่อไหร่
When
อ่า when
when when are you living?
อ่า when are you leaving? When are you leaving? อ่าต่อไป number two.
Which color should we paint in the room?
อ่า number three. Wasn't wasn't
Wasn't
อ่า wasn't
wasn't that movie interesting?
อ่า interesting interesting interesting
Interesting. Interesting.
Yeah. ต่อไป Mister Martin
Mister Martin has been uh,
Aside
as
aside
at
aside
assigned
the task task
assigned the
มางานเนี่ย คือ task ตัว
the task
T of inspecting คือการตรวจสอบ the plant the plant อ่า
task
of the plant
the task on
of the plant hasn't he hasn't he เป็นคำถามอ่าเริ่มใหม่ Martin.
Mister Martin have been uh, assigned
อ่า the task of inspecting the plant.
the task of ins- inspecting the plant, hasn't he?
เห็นไหมมันต้องมี has ก่อน ถ้ามี is ใช่ไหมถ้ามี is ก็ต้อง isn't ถ้ามี are ก็ต้อง are are not ถ้าเป็นผู้หญิงก็ she ถ้าเป็นผู้ชายก็ he เนี่ยเขาจะถามเราว่าจะตอบอะไรในข้อสอบไวยากรณ์ก็ได้นี่ได้ไวยากรณ์ด้วย อันนี้ได้หลักไวยากรณ์ด้วย เขาบอกว่าตัวนี้ควรเติมว่ายังไงเป็นคำถาม เรามาดูตรงหลังประธาน ถ้าเป็น do ก็ do not ถ้าเป็น do not ก็ do เฉยๆ ถ้าเป็น do not ก็ do ถ้าเป็น do not ตรงนี้ตรงนี้ก็ do ถ้าเป็น has not ตรงนี้ก็เป็น has เป็น has เฉยๆ ถ้าเป็นชื่อผู้ชายก็ใส่ he ผู้หญิงก็ใส่ she เข้าไป เข้าใจไหมเป็นคำถามพ่วงท้าย เข้าใจไหมครับ เป็นคำถามพ่วงท้ายจำไว้นี่คือไวยากรณ์
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get here? I'm officially confused.